สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รถเมล์ปีนฟุตบาธชนคนเสียชีวิต ระทึก รถเมล์สาย หกเก้า ปีนฟุตบาธ พุ่งชนคนเสียชีวิต เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เกิดอุบัติเหตุ รถโดยสารประจำทาง ชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ เหตุเกิดใกล้ซอยเพชรบุรี สามสิบเอ็ด ถนนเพชรบุรี แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กทม พื้นที่สน.พญาไท ที่เกิดเหตุพบรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ สาย หกสิบเก้า ของบริษัทสมาร์ทบัสจำกัด ชนกับรถจักรยานยนต์ ก่อนพุ่งขึ้นบนฟุตบาท มีผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ใกล้กันพบหมวกกันน็อกตกอยู่ใกล้กับร่างของผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามราย อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลคามิเลียน ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ